เหตุปัจจัยของเบญจขันธ์ก็เป็นอนัตตา ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นอนัตตา ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของรูปก็เป็นอนัตตา รูปที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันเป็นอนัตตาแล้วจักเป็นอัตตาได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นอนัตตา ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของเวทนาก็เป็นอนัตตา เวทนาที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันเป็นอนัตตาแล้วจักเป็นอัตตาได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นอนัตตา ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของสัญญาก็เป็นอนัตตา สัญญาที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันเป็นอนัตตาแล้วจักเป็นอัตตาได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของสังขารทั้งหลายก็เป็นอนัตตา สังขารที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันเป็นอนัตตาแล้วจักเป็นอัตตาได้อย่างไร ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นอนัตตา ถึงแม้เหตุแม้ปัจจัยเพื่อการบังเกิดขึ้นของวิญญาณก็เป็นอนัตตา วิญญาณที่เกิดจากเหตุปัจจัยอันเป็นอนัตตาแล้วจักเป็นอัตตาได้อย่างไรแล